สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กับผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับ จะได้ พาท่านผู้ชมมารู้จักกับสีผึ้งของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ เป็นสีผึ้งในพิธีมหามงคล เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สีผึ้งชุดนี้นะครับ ถือว่าเป็นสีผึ้งที่มีพุทธคุณแรงประสบการณ์สูงมากนะครับ จนหลวงปู่บอกว่า ต้องสวด อิติปิโสคุมไว้นะครับ วิธีกรรมวิธีในการสร้างเนี่ย หลวงปู่ได้สร้างในรูปแบบของตามตำรับตำราพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านนะครับ ตามแบบวิถีโบราณอีสานนะครับ โดยการใช้ไม้คานแม่ไม้สองคู่นะครับ ตั้งเป็นเสาประลำพิธีสี่เสา ใช้ก้อนเส้าสามก้อนนะครับรองหม้อหุงนะครับ ใช้ไม้คานของแม่ไม้นะครับ เป็นฟืนที่ใช้ในการหุงนะครับ เสกเสร็จนะครับ จะมีพิธีการเสี่ยงทายนะครับ คือยังไงครับท่านผู้ชม ก็คือ เอาสีผึ้งที่เสกเสร็จผ่านกระบวนการ ทำเนี่ยนะครับ ก็คือเอาไปทาที่ไม้คานให้คนถือนะครับ ให้ถือสองข้างเนาะ ข้างละอันนะครับ แล้วก็เรียกไม้คานนี้ ให้เข้าหากัน ถ้าไม้คานนี้เข้ามาหากันแปลว่า สีผึ้งนี้นะครับ มีพุทธคุณ มีอิทธิฤทธิ์ มีปาฏิหาริย์นะครับ ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ ไม้คานเนี่ยท่านผู้ชมเป็นไม้นะครับ เป็นไม้เฉยๆ ไม่มีชีวิต ไม่มีจิตใจนะครับ ถูกสีผึ้งทาเข้าไป ยังเคลื่อนที่เข้าหากัน นั่นแปลว่า พุทธคุณ อิทธิฤทธิ์นะครับ แรงนะครับ แรงมากๆเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ เป็นที่ประจักษ์ต่อผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์มากมายนะครับ มีผู้คนได้เห็นนะครับ เหตุการณ์นี้เยอะมากนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ท่านได้กล่าวไว้ว่า คือเอาสีผึ้งเนี่ยไปทาที่หัวเรือ แล้วก็ผลักเรือไปที่กลางสายน้ำนะครับ หรือกลางแม่น้ำหรือกลางน้ำนี่แหละครับท่านผู้ชม แล้วกวักมือเรียกนะครับ ให้เรือเข้าฝั่ง เรือก็เคลื่อนที่เข้าฝั่งได้นะครับอันนี้คือเรื่องของวิชาอาคมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ คืออ่าส่งต่อกันมาจนถึงหลวงปู่มหาศิลาได้มาทำพิธีในเรื่องของการ ทำสีผึ้งนะครับ เป็นของท่านเองนะครับ มวลสารนะครับ พอสังเขปมีดังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง หนึ่ง น้ำมันพาย นะครับ น้ำมัน อ่าน้ำมันพายเป็นน้ำมันช้างพายนะครับ อ่าแร่นะครับ สอง น้ำมันมหาเสน่ห์ของกะเหรี่ยงจากทางพม่าเลยครับ สาม สีผึ้งช้างผสมโขงครับ สี่ สีผึ้งเมตตาค้าขายพ่อคำมาหงสานะครับถือว่าเป็นสุดยอดเรื่องของสีผึ้งด้านเมตตาของพ่อคำมาหงสาเลยทีเดียวนะครับ ห้า สีผึ้งอึ่งปี้พระอาจารย์โขงครับ หก สีผึ้งหลวงพ่อเอียดวัดบ้านด่านนะครับอันนี้ก็คือสุดยอดพระเกจิอีกท่านหนึ่งนะครับหลวงพ่อเอียดวัดบ้านด่านนี้คือมีอิทธิฤทธิ์มากมายจริงๆนะครับประสบการณ์ก็เยอะนะครับเป็นที่ประจักษ์ของลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับ เจ็ด สีผึ้งพระอาจารย์วินัย แปด สีผึ้งพระอาจารย์อบจังหวัดสกลนคร เก้า น้ำมันแช่งั่งนะครับของพระอาจารย์โขง สิบ น้ำมันอึ้งปี้เดือนห้าต้องหาให้ได้ห้าตัวภายในคืนเดียวครับท่านผู้ชม สิบเอ็ด สีผึ้งหลวงปู่ประไพ สิบสอง สีผึ้งยุคต้นของหลวงปู่มหาศิลาเลยนะครับ สิบสาม สีผึ้งพ่อคำเคน สิบสี่ น้ำมันเกเรพระอาจารย์วินัย สิบห้า ผงยาเสน่ห์ สิบหก ผงยามหานิยม สิบเจ็ด ว่านดอกทอง สิบแปด ว่านเสน่ห์จันทร์อันนี้คือใช้ว่านเสน่ห์จันทร์ทุกชนิดในตระกูลของเสน่ห์จันทร์เลยนะครับเป็นสุดยอดของมวลสารในเรื่องของ เป็นวิชาเมตตามหาเสน่ห์นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านจะชอบใช้ว่านเสน่ห์จันทร์ในการเป็นส่วนหนึ่งของมวลสารผสมทำพระเครื่องนะครับอันนี้ในสีผึ้งของหลวงปู่มหาศิลาก็มีว่านเสน่ห์จันทร์ด้วยนะครับมีทุกชนิดในตระกูลเสน่ห์จันทร์เลย สิบเก้า ว่านมหาลาภนะครับเป็นเรื่องของโชคลาภครับ ยี่สิบ ผงหัวขมิ้นนะครับ ถือว่า จาก ยี่สิบ รายการที่ผมเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับผมก็มองว่าเป็นสุดยอดของเมตตามหานิยมจริงๆแรงจริงๆมีโชคลาภด้วยนะครับ แล้วก็มีมวลสารอื่นๆอีกมากมายที่ไม่ได้นำมาเล่าให้ฟังนะครับ ชนวนขี้ผึ้งนะครับในการหุงครั้งนี้นะครับมี หนึ่ง ขี้ผึ้งแท้น้ำหนัก สี่ กิโลกรัมนะครับโดยหลวงปู่มหาศิลาได้จารอักขระวิชาอาคมนะครับของท่านในด้านของเมตตามหาเสน่ห์ในเรื่องของเมตตามหานิยมลงไปด้วยนะครับ สอง ขี้ผึ้งจุดเทียนชัยในงานพุทธาภิเษกนะครับวัตถุมงคลต่างๆหลายวัดนะครับ อยู่ใน มวลสารนี้ด้วยนะครับ สีผึ้งชุดนี้นะครับเป็นสีผึ้งมหามงคลเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ในพิธีนะครับมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านร่วมงานเมตตาอธิษฐานจิตนะครับสีผึ้งนี้นะครับมีพุทธคุณในเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับโชคลาภนะครับนี่คือ สุดยอดจริงๆนะครับจากประสบการณ์ผู้ที่ได้ใช้นะครับแม่ค้าประชาชนนะครับหรือพ่อค้าที่ใช้ในการค้าขายเจรจาพาทีนะครับ เซลล์นะครับค้าขายนี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีนะครับการเอาไปพูดเจรจากับใครก็เป็นที่รักใคร่นะครับของคนทั่วไปของคนทั้งหลายอย่างนี้นะครับ แนะนำครับสำหรับคนที่อยากใช้ในการเรื่องของเจรจาค้าขายพูดเป็นที่รักใคร่เป็นเป็นที่นิยมของคนทั่วไปนะครับต้องสีผึ้งของหลวงปู่มหาศิลานะครับแรงจริงๆครับประสบการณ์วันที่มีการเสี่ยงทายลองดูว่าสีผึ้งนี้จะใช้ได้ไหมนะครับผู้คนได้เห็นนะครับ เป็นที่ประจักษ์จริงๆในการเอาสีผึ้งไปทาที่ไม้คานแล้วไม้คานได้เคลื่อนที่เข้าหากันนะครับเป็นการเรียกนะครับว่าทดลองว่าสีผึ้งนี้ใช้ได้จริงไหมถ้าใช้ไม่ได้นะครับก็จะมีการทำใหม่เสกใหม่ทำพิธีใหม่อีกรอบหนึ่งแต่สีผึ้งของหลวงปู่นี้ผ่านแล้วครับก็คือหลวงปู่ได้พิจารณาแล้วว่าสุดยอดแล้วนะครับดีแล้วเหมาะแล้วที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ใช้กันนะครับติดตัวนะครับได้ใช้พุทธคุณพึ่งบารมีของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ท่านผู้ชมครับในเรื่องราวของสีผึ้งของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมก็ได้เก็บรวบรวมนะครับมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับถือว่าเป็นเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ นำมาฝากกันนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามรับชมนะครับรับฟังในเรื่องราวเรื่องเล่าของผมเองนะครับในหัวข้อวันนี้ก็คือสีผึ้งของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ในช่อง YouTube ของกับผมเองนะครับอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อได้เป็นกำลังใจในการหาเรื่องราวต่างๆเรื่องเล่าต่างๆมาเล่าให้กับ ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ